เจอข้าวล้มพี่น้อง ข้าวล้ม DC เจ็ดสี เดิมๆ มาเดิมๆ มีบ่ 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 นี่คือกัน ข้าวลีบ ข้าวเหลืองอ่อน ข้าวเหลือง ข้าวเหลือง เดิมๆ เดิมทั้งชุด เดิมโรงงาน เดี๋ยว สั่น สั่นเนอะ นำไปเบิ่ง นำไปเบิ่ง ลงลุยแล้ว ลุยน้ำเลย ข้าวล้มจุ่มน้ำพี่น้องมึงดู ข้าวเหลืองอ่อนล้มจุ่มน้ำเลยพี่น้องมึงดู น้ำมันนั่นเลย จะลุย จมจม หอยเชอรี่กับพ่อนั่นพี่น้อง หอยเชอรี่ เอ้ย ตรงนี้หนาๆ เลยพี่น้องเอ้ย หนาๆ เลย หมู่นี้หนาๆ เลย เป็นคูเลต ขุดคูเลตอ้อมนาไว้ หมู่นี้ข้าวหนาๆ ตัวนี้ ล้มหนาๆ หน้าเรื่องเขาขาว ดันแบบสบายสบายเลย หาพอได้พี่น้อง ฮ่องนี่ก็ประมาณ 2 ไร่ ไร่กว่าๆ เนาะ โอ้ แล้วอีกฮ่องหนึ่งพี่น้องนี่ นั่นหนาเลยตัวนี้ หนาจุๆ เลย นาใกล้คลองพี่น้อง คลองเขาเจ้า เขาท่าด้วยนี่ มีสปริงเวย์พร้อม ตู้ระบายน้ำ ตักน้ำเข้านาพอดีเลยซ่ำนี้ ข้าวบักอย่างงามเลย DC 70 G Pro เดิมๆ ดันสุดๆ พี่น้อง ดันสุดๆ ไปแบบสบายๆ บ่ต้องรีบ บ่ต้องร้อน บ่ต้องแข่งกับไผ ไปเรื่อยๆ บ่ได้แต่ง บ่ได้แปลงอันใด เดิมๆ จากโรงงาน ลองเบิ่งดูพี่น้องจักปีเนาะ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม ก็เป็นกำลังใจให้เกษตร อิสระด้วยครับเด้อ เกษตรอิสระสวนปู่หมื่น พ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ